มินแลนด์ Channel
สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fans niyai นะคะ ก็สำหรับ EP นี้นะคะ ก็มาอยู่กับฮันเซนอีกแล้วตอนที่ 299 เอ้ยไม่ใช่ EP ที่ 299 นะคะแหมขยันพูดผิดทุกตอนจริงๆเลยเนาะคนนี้ก็พอถึงตอนนี้นะคะ ก็เป็นตอนที่ 893 แล้วนั่นเองนะคะ คุณผู้ชม ก็ยังไงเดี๋ยวเรากลับไปฟังกันต่อได้เลยนะคะ กับตอนนี้นะมีชื่อตอนว่าเหรียญที่ทรงพลังนั่นเองนะคะ เป็นตอนที่ 893 894 แล้วก็ 895 นั่นเอง ก็ยังไงเชิญรับชมรับฟังได้เลยนะคะ หลังจากที่ทั้ง3คนได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันระยะหนึ่ง พวกเขาก็ไม่ได้ระแวงหรือสงสัยในตัวของหานเซินอีก พวกเขารู้สึกอุ่นใจที่มีหานเซินอยู่ด้วย วันนี้หลังจากที่ออกมาจากบ้าน หานเซินก็หยิบถังน้ำออกมาด้วยเหมือนปกติ เมื่อหานเซินมาถึงเถาวัลย์ คางคกสีทองแดงก็ยังคงอยู่ที่เดิม เถาวัลย์ได้ออกผลที่ดูเหมือนกับเหรียญทองแดงที่เปล่งประกายออกมา แม้ดูแล้วผลไม้พวกนี้จะยังไม่สุก แต่เห็นได้ชัดเลยว่ามันใกล้จะสุกแล้ว หานเซินมีแผนที่จะฆ่าคางคก และเร่งการเร็วการเจริญเติบโตของเถาวัลย์ด้วยตัวเขาเอง แต่ยังไงมันก็นานพอสมควรแล้วที่หานเซินนั้นไม่ได้ต่อสู้เลย เขาคิดว่าร่างกายอาจจะดูฝืดๆและติดขัดเล็กน้อย อันดับแรกเขาจึงวอร์มร่างกายก่อน จากนั้นเขาก็เลียนแบบพลังสายฟ้าของจิ้งจอกสีเงิน เขาวิ่งไปตรงหน้าคางคกทองแดงและปล่อยสายฟ้าไปที่มัน ตูม คางคกทองแดงช็อกที่จู่ๆก็มีผู้บุกรุกเข้ามา มันกระโดดออกมาจากน้ำด้วยความโกรธ หลังจากนั้นมันก็พ่นสิ่งที่ดูคล้ายกับเหรียญสีทองแดงใส่หานเซิน หานเซินรู้อยู่แล้วว่าการโจมตีของเขาคงจะไม่ได้ทำให้คางคกบาดเจ็บ เพราะว่าเขาไม่ได้ปล่อยพลังออกไปมากเท่าไหร่นัก เพราะเขากลัวว่ามันจะไปทำลายเถาวัลย์ ดังนั้นเขาต้องล่อให้คางคกออกมาจากตรงนั้นก่อน เมื่อเห็นเหรียญทองแดงถูกคางคกพ่นออกมาอย่างรวดเร็ว หานเซินก็ชกหมัดออกไป ทำให้พวกมันกระเด็นออกไปอย่างสบายๆ เมื่อคางคกเห็นเหรียญทองแดงกระเด็นออกไป มันก็ส่งเสียงร้องออกมาด้วยความโกรธ หลังจากนั้นมันก็กลายร่างเป็นคางคกสีเงินที่ดูเหมือนกับรูปปั้น หานเซินรู้สึกได้เลยว่าความแข็งแกร่งของคางคกเพิ่มขึ้นอย่างมาก และเขาคิด หรือว่าคางคกตัวนี้จะปลดล็อกยีนขั้นที่2ได้ คางคกเงินพ่นเหรียญออกมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันเป็นเหรียญเงิน หานเซินมองไปที่เหรียญ เขารู้ว่ามันทรงพลัง เพราะว่ามันเป็นพลังของการปลดล็อกยีนขั้นที่2 หานเซินใช้หมัดเสียงอัศนีที่แรงที่สุดใส่เหรียญที่กำลังพุ่งเข้ามา สายฟ้าสีเงินระเบิดออกราวกับพระอาทิตย์สีเงิน สายฟ้าสีเงินจำนวนมากห่อหุ้มเหรียญเอาไว้ แต่เหรียญมันก็ไม่ได้หยุดลง เหรียญทะลุสายฟ้าสีเงินเข้ามาปะทะกับหมัดของหานเซิน ปัง หานเซินล้มไปข้างหลัง ส่วนเหรียญก็เด้งออกไปอีกทาง ซึ่งเขาสังเกตเห็นว่าเหรียญละลายไปบางส่วน และรูปร่างก็บิดเบี้ยวไปด้วย แต่แรงจากการปะทะก็ทำให้หมัดของเขารู้สึกชา ในขณะที่มือของเขาสั่น เขาก็คิดกับตัวเองว่า
การปลดล็อกยีนเพิ่มพลังให้กับมันเยอะมากจริงๆ แม้ว่าเราจะยังไม่ปลดล็อกยีนขั้นที่สอง แต่ระดับความแข็งแกร่งของเราก็น่าจะพอที่จะฆ่ามันได้ ขอลองดูหน่อยก็แล้วกันนะ
หานเซินไม่ได้คาดคิดว่ามอนสเตอร์ตัวแรกที่เขาสู้ใน God Sanctuary K3 จะปลดล็อกยีนขั้นที่2ได้แล้ว เพื่อที่จะฆ่ามัน เขาต้องเอาจริงและใช้ทุกอย่างที่มีเพื่อสู้กับมัน คางคกส่งเสียงร้องด้วยความโกรธอีกครั้ง ร่างกายสีเงินของมันเริ่มที่จะเปลี่ยนเป็นสีอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ร่างกายของมันเปลี่ยนไปเป็นสีทอง ทำให้ตอนนี้มันดูเหมือนกับรูปปั้นสีทอง
เวรแล้วล่ะสิ ปลดล็อกยีนอีกขั้นแล้วเหรอ ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย
แรงฮึดของหานเซินที่จะจัดการกับคางคกหายไปในทันที เมื่อเห็นแบบนั้นเขาก็หันหลังแล้ววิ่งหนีทันที หานเซินจำลองพลังของ The Light เพื่อเพิ่มความเร็ว จากนั้นเขาก็วิ่งหนีไปโดยไม่ได้หันกลับมามอง ด้วยความแข็งแกร่งของร่างกาย หานเซินมั่นใจว่าเขาสามารถฆ่ามอนสเตอร์ที่ปลดล็อกยีนขั้นที่2ได้ แต่เมื่อเจอกับมอนสเตอร์ที่ปลดล็อกยีนได้ถึง3ขั้น เขาก็จะไม่เสียเวลาอยู่ต่อ เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไร เขารู้ดีว่าไม่สามารถฆ่ามันได้ง่ายๆแน่ เมื่อตอนที่หานเซินอยู่ในสหพันธ์ครั้งล่าสุด เขาได้อ่านข้อมูลจากหลายๆคนมา การปลดล็อกยีนขั้นที่3 ความแข็งแกร่งอย่างน้อยๆของพวกเขาจะต้องมากกว่า 600 การที่ปลดล็อกยีนได้เหนือกว่าหานเซินถึง2ขั้น และก็ยังมีระดับความแข็งแกร่งที่สูงกว่า หมายความว่าการต่อสู้กับคางคกไม่มีหวังที่จะชนะ สิ่งเดียวที่เขาทำได้ก็คือวิ่งหนีเอาตัวรอดก่อน คางคกอย่างน้อยๆก็ต้องเป็นมอนสเตอร์ระดับโบราณ เพราะว่ามอนสเตอร์ระดับสามัญปลดล็อกยีนได้แค่ขั้น2เท่านั้น ส่วนมอนสเตอร์ระดับโบราณสามารถปลดล็อกยีนได้สูงสุดถึงขั้น4 ซึ่งนั่นหมายความว่ามันจะต้องเป็นมอนสเตอร์ระดับโบราณขึ้นไป มอนสเตอร์ระดับโบราณที่ปลดล็อกยีนได้ถึงขั้นที่3 จะสามารถต่อกรกับมอนสเตอร์ระดับกลายพันธุ์ได้ ซึ่งไม่มีโอกาสที่หานเซินจะเอาชนะมอนสเตอร์ระดับนั้นได้ในตอนนี้ เมื่อมอนสเตอร์เกิดมา พวกมันจะเริ่มจากปลดล็อกยีนขั้นที่1 การปลดล็อกยีนขั้นต่อๆไปก็ขึ้นอยู่กับระดับความแข็งแกร่งของพวกมัน แต่พวกมันก็ต้องใช้ความพยายามด้วย มนุษย์บางคนรายงานว่าได้เจอกับมอนสเตอร์ระดับโบราณที่สามารถปลดล็อกยีนได้ถึงขั้นที่ 5 ซึ่งนั่นหมายความว่าพวกมันนั้นพิเศษ มันพิเศษมากถึงขนาดที่จะเกิดขึ้นได้ 1 ใน 100,000 ตัวเท่านั้น เพราะมันยากมากพออยู่แล้วที่จะเห็นมอนสเตอร์ระดับโบราณที่จะปลดล็อกยีนถึงขั้นที่ 4 ได้ ฮานเซินไม่รู้ว่าคางคกปลดล็อกยีนได้แล้วทั้งหมดกี่ขั้น แต่เขาก็ไม่อยากที่จะเข้าไปเสี่ยง แม้ว่าระดับพลังชีวิตของมันจะเหมือนกับมอนสเตอร์ระดับโบราณ แต่ถ้าเกิดมันปลดล็อกยีนได้ถึงขั้นที่ 4 โอกาสชนะของหานเซินก็จะเป็นศูนย์ในทันที หลังจากที่วิ่งมาได้ระยะหนึ่งหานเซินก็ได้ยินเสียงร้องของคางคก เหรียญสีทองถูกพ่นออกมาใส่หานเซินราวกับลูกกระสุน หานเซินใช้ออร่าของศาสตร์ตงเสวียน ออร่าเพื่อที่จะหลบมัน แต่เหรียญเหมือนกับมีชีวิต มันหมุนเป็นเกลียวสลับไปมา เพื่อทำให้เป้าหมายสับสน และยังเปลี่ยนทิศทางขณะที่เข้ามาใกล้ และดูเหมือนจะเข้าปะทะกับร่างกายของหานเซิน หานเซินรู้สึกช็อก เมื่อรู้ตัวว่าเขากำลังจะถูกชนเข้า และไม่สามารถที่จะหลบได้ อย่างเดียวที่เขาสามารถทำได้ในตอนนี้ก็คือ ใช้หมัดเสียงอัศนีเพื่อเบนทิศทางของมัน ปัง หมัดเสียงอัศนีนั้นทรงพลังมาก แต่เขาเพิ่งจะปลดล็อกยีนได้แค่ขั้นเดียว หมัดเสียงอัศนีของเขานั้นถูกทำลายด้วยแรงปะทะของเหรียญ มันทะลุเข้ามาชนกับหมัดของหานเซินโดยตรง หานเซินใช้แรงทั้งหมดพยายามที่จะชกเหรียญออกไป แต่เขาก็ต้องประหลาดใจ เหรียญทะลุผ่านหมัดเสียงอัศนีมา แต่ไม่ได้กระแทกกับหมัดของเขารุนแรงนัก มันติดอยู่ที่นิ้วมือของเขา ราวกับว่ามันถูกแม่เหล็กดูด วินาทีต่อมา หานเซินก็รู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขาหนักขึ้น เขารู้สึกเหมือนกับว่าแบกภูเขาทั้งลูกเอาไว้บนไหล่ มันทำให้เขาทรุดลงกับพื้น
คางคกตัวนี้มีพลังที่แปลกจริงๆ
หานเซินไม่ยอมนอนอยู่กับพื้น เขาพยายามจะลุกขึ้นมาให้ได้ แต่น้ำหนักยังคงกดทับเขาอยู่ ด้วยความเร็วที่ลดลงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะหนีคางคกได้ในตอนนี้ คางคกยังไม่หยุดอยู่แค่นั้น มันพ่นเหรียญอีกอันเข้าใส่หานเซิน ถึงหานเซินอยากที่จะหลบแต่เขาก็ทำไม่ได้ เพราะว่าตัวของเขายังคงหนักอึ้งจากแรงที่มองไม่เห็น เขาไม่สามารถแม้แต่จะก้าวขาออกไปได้ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่จะหลบเหรียญ หานเซินจำลองแสงสีเขียวของราชาอัศวินเหล็กไปที่มือของเขา และฟันลงไปที่เหรียญที่พุ่งเข้ามา แม้แต่แสงสีเขียวที่ไร้เทียมทานใน God Sanctuary เขต2ก็ยังไร้ประโยชน์ในเขต3แห่งนี้ เหรียญทะลุผ่านแสงสีเขียวและเข้าไปติดกับแขนของหานเซิน ร่างกายของเขาถูกกดลงด้วยน้ำหนักที่มากกว่าเดิม ทำให้เขาทรุดลงไปอยู่ในท่าคุกเข่า ดูเหมือนว่ายิ่งถูกเหรียญมันติดอยู่บนตัวมากเท่าไหร่ ร่างกายก็จะยิ่งหนักภายใต้น้ำหนักของเหรียญทั้งสองนั้น หานเซินได้ยินเสียงกระดูกของเขาเริ่มร้าว มันพร้อมที่จะหักได้ทุกเมื่อ คางคกสีทองก็ยังไม่ลดละ มันพ่นเหรียญทองใส่หานเซินอีกครั้ง ครั้งนี้เหรียญมันไปติดอยู่ตรงหน้าของหานเซิน หานเซินล้มลงไปกับพื้น ร่างกายของหานเซินถูกกดลงกับพื้นดินด้วยแรงมหาศาล
พลังของการปลดล็อกยีนขั้นที่1กับขั้นที่3มันแตกต่างกันมากเกินไป อย่างน้อยๆ ถ้าเราปลดล็อกยีนได้สักขั้นที่2เราก็น่าจะสู้มันได้ พลังของคางคกตัวนี้มันแปลกจริงๆ ถ้ามันโจมตีเหมือน monster ตัวอื่นๆ เราอาจจะหนีไปได้ไม่ยาก แต่เหรียญบ้าๆพวกนี้มันทำให้เราเคลื่อนไหวไม่ได้
หลังจากนั้นหานเซินก็พยายามที่จะรวบรวมพลังทั้งหมด ไตของเขาทำงานจนเกินขีดจำกัด เพื่อผลิตพลังงานที่เขาจำเป็นที่จะต้องใช้ในการเคลื่อนไหว เหรียญของคางคกไม่ได้ทำความเสียหายให้กับเป้าหมาย พวกมันเพียงแค่เพิ่มน้ำหนักให้อีกฝ่าย แรงกดดันที่เพิ่มให้อีกฝ่ายนั้นมหาศาล ถ้าเขาถูกเหรียญพวกนี้อีก 2-3 เหรียญแล้วก็ร่างกายของเขาต้องทนไม่ไหวแน่ๆ หานเซินตะโกนออกมาร้องดังลั่น ถึงเขาจะใช้ทุกวิถีทางเพื่อเพิ่มพลัง แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้ ตอนนี้แขนของเขากำลังสั่น สถานการณ์เริ่มที่จะสิ้นหวังแล้ว ตั้งแต่ที่เขาถูกเหรียญอันแรกที่มือ เขาก็พบว่าตัวเองนั้นตกอยู่ที่นั่งลำบากแล้ว เหรียญอีกเหรียญพุ่งมาชนตัวของหานเซิน แขนของเขาไม่สามารถที่จะต้านทานมันได้อีกต่อไป ร่างทั้งร่างของเขาถูกกดติดกับพื้นราวกับว่าเขาเป็นอัมพาต คางคกมองหานเซินที่จมอยู่กับพื้นดิน และแสยะปากเหมือนว่ามันกำลังมีความสุข มันเตรียมที่จะพ่นเหรียญออกมาอีกอัน แต่ทันใดนั้นหานเซินก็รู้สึกได้ถึงพลังที่น่ากลัว มีพลังใหม่พุ่งขึ้นมาราวกับภูเขาไฟระเบิด คางคกเองก็ช็อกเช่นกัน ในขณะที่มองหานเซิน หานเซินถูกกดลงกับพื้นอย่างช้าๆจนเกิดเป็นหลุมที่เป็นรูปร่างของเขาขึ้น แต่ทันใดนั้นอยู่ๆก็มีพลังประทุขึ้นภายในร่างกายของหานเซิน ตัวตนของพลังนี้มันเหมือนกับแสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ ก่อนหน้านี้หานเซินพยายามที่จะใช้พลังทั้งหมดเพื่อต้านทานกับแรงกดดันที่มองไม่เห็น แต่แม้ว่าเขาจะพยายามอย่างเต็มที่แล้ว แต่เขาก็ยังไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้ แต่อยู่ๆก็มีพลังปรากฏลึกลับขึ้นมาภายในเซลล์ในร่างกายของหานเซิน จากนั้นพลังมันก็แพร่กระจายไปทั่วร่างของเขาอย่างรวดเร็ว แสงสีขาวออกมาจากเซลล์ของเขา และเปลี่ยนผิวหนังของเขาให้ขาวราวกับหิมะบริสุทธิ์ เส้นผมของเขาก็เปลี่ยนสีตามเช่นกัน และร่างกายทุกส่วนของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีขาวราวกับหิมะ อยู่ๆหานเซินก็เปลี่ยนไปราวกับคนละคนอย่างรวดเร็ว ม่านตาที่เคยเป็นสีดำของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีขาว แม้แต่เกราะที่เขาใส่อยู่ก็เริ่มที่จะเปล่งแสงสีขาวออกมา ร่างกายของหานเซินเปล่งแสงศักดิ์สิทธิ์สีขาวออกมา เขารู้สึกว่าเซลล์ในร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้นอย่างเฉียบพลัน ตอนนี้เขาดูสง่ามากราวกับเป็นเทพองค์หนึ่งเลยทีเดียว ตอนนี้เขาดูเหมือนกับเทพ และไม่ว่าใครที่ได้มองเขาก็ต้องมีการหันหน้าหนีด้วยความอับอาย ไม่มีใครเชื่อว่าตัวเองจะมีบารมีมากพอที่จะได้ทาบเทียมกับรัศมีของเขาได้ ร่างกายของหานเซินยังคงเปล่งแสงออกมา ในขณะที่เขาใช้แขนดันตัวเองขึ้นจากพื้น หลังจากนั้นเขาก็ยืนขึ้นมาจากหลุมได้อย่างไม่ยากเย็น เหรียญที่ติดอยู่ตามร่างกายของเขาร่วงหล่นลงกับพื้น หลังจากนั้นหานเซินก็หันไปมองคางคกสีทอง ในขณะที่พลังมหาศาลก่อตัวขึ้นภายในตัวของเขา คางคกที่ครั้งหนึ่งดูชั่วร้ายและอวดดี แต่ตอนนี้มันดูหวาดกลัว มันกลัวมากถึงขนาดวิ่งหนีไปทันทีโดยไม่เสียเวลารอ ร่างกายที่สมบูรณ์แบบของหานเซินห่อหุ้มไปด้วยแสงสีขาว เขาไปปรากฏตัวข้างหน้าคางคกราวกับวาร์ปได้ และต่อยไปที่หน้าของมัน คางคกเปลี่ยนจากความกลัวเป็นความโกรธ มันพ่นเหรียญออกมาอีกครั้ง หลังจากนั้นมันก็หันหลังเตรียมที่จะกระโดดลงน้ำ ปัง หานเซินชกใส่เหรียญ และเหรียญก็เด้งกลับไปติดที่ตัวของคางคก ทำให้ตัวมันยุบลงไป ในขณะที่มีเลือดไหลออกมาไม่หยุด คางคกร้องออกมา ในขณะที่ร่างกายของมันจมลงไปในก้อนหินที่มันกระโดดขึ้นไป ทำให้เกิดเป็นรูที่มีรูปร่างเหมือนกับคางคก ไม่นานร่างกายของมันก็ถูกบดขยี้ ติ้ง คางคกเหรียญระดับโบราณถูกฆ่า ไม่ได้รับวิญญาณอสูร เมื่อกินเนื้อของมัน คุณมีโอกาสได้รับ0-10 จีโนพอยต์โบราณ เมื่อได้ยินเสียงประกาศในหัว หานเซินก็รู้สึกดีขึ้นมาบ้าง แต่เขารู้สึกว่าร่างกายนั้นหมดพลังงาน ในขณะที่พลังในตัวของเขาถูกดูดออกจากเซลล์จนหมด ขาของเขาเริ่มอ่อนแรง เขาเกือบจะล้มลงกับพื้นจากความเหนื่อยล้า มันเกือบจะทำให้เขากระอักเลือดออกมา ฟึ่ง ร่างกายขั้นสุดยอดหมดพลัง ไม่สามารถคงร่างราชาสปิริตขั้นสุดยอดได้ ร่างกายขั้นสุดยอดหมดพลัง ไม่สามารถคงร่างราชาสปิริตขั้นสุดยอดได้ มีเสียงเตือนอยู่ในหัวของเขา ดังขึ้นติดต่อกันหลายครั้ง มันทำให้เขาต้องประหลาดใจ เขาประหลาดใจที่รู้ว่าเมื่อสักครู่เขาได้เข้าสู่โหมดราชาสปิริตขั้นสุดยอด พลังที่มันมอบให้กับเขานั้นสูงจนน่าเหลือเชื่อมาก น่าเสียดายที่มันอยู่ได้เพียงแค่3 วินาทีเท่านั้น
โหมดราชาสปิริตขั้นสุดยอดแบบไหนวะเนี่ย มันทำให้ฉันกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่3 วินาทีไปได้ ฉันไม่สามารถอยู่ในร่างนั้นได้นานกว่านี้แล้วหรือเนี่ย
หานเซินรู้สึกเซ็งนิดๆ แต่ยังไงความตื่นเต้นต่อพลังใหม่ก็เหนือกว่าความผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องเวลา3 วินาที ในตอนที่เขาอยู่ในโหมดราชาสปิริตขั้นสุดยอด เพียงแค่หมัดเดียวก็เพียงพอต่อการฆ่าคางคกที่ปลดล็อกยีนถึง3ขั้นได้แล้ว ทั้งๆที่ข้อมูลจากรัฐบาลบอกว่ามันแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะฆ่ามอนสเตอร์ที่อยู่เหนือกว่าเรา1ขั้น เมื่อหานเซินกลายเป็นราชาสปิริตขั้นสุดยอด เขาฆ่ามอนสเตอร์ที่อยู่เหนือกว่าเขาถึง2ขั้นได้ในหมัดเดียว พลังนี้มันดูเหนือมนุษย์มากๆ ข้อเสียอย่างเดียวก็คือความแข็งแกร่งของเขายังไม่เพียงพอ ความแข็งแกร่งระดับ600สามารถทำให้เขาคงอยู่ในร่างที่น่าเหลือเชื่อนั้นเพียงแค่3วินาที ดังนั้นหานเซินเชื่อว่าระดับความแข็งแกร่งที่มันต้องการนั้นคงจะต้องสูงมากๆ แต่มันก็เข้าใจได้อยู่เพราะนี่คือโหมดสำหรับราชาสปิริตขั้นสุดยอด และหานเซินก็ยังไม่เคยได้รับ Geno Point สัก point เดียว ตั้งแต่ที่เขามาถึง God Sanctuary เขต3 ดังนั้นการที่อยู่ในร่างได้แค่3วินาทีก็เป็นเรื่องที่พอรับได้แล้ว ถ้าหานเซินไม่ได้เก็บ Geno Point ขั้นสุดยอดจนเต็ม ก่อนที่จะเลื่อนขั้นเป็นผู้เป็นเลิศ เขาก็อาจจะไม่สามารถอยู่ในร่างราชาสปิริตขั้นสุดยอดได้ แม้แต่วินาทีเดียวด้วยซ้ำ หานเซินเหนื่อยล้ากับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่เขาก็สามารถพาร่างกายตัวเองไปที่ร่างของคางคกเหรียญ และเก็บมันใส่ลงไปในกระเป๋าจนได้ การเดินเข้าไปใกล้ๆเถาวัลย์และหยดน้ำลงไปที่ร่างของมันหนึ่งหยด เขาดูปฏิกิริยาของเถาวัลย์ มันดูดซับหยดน้ำเข้าไปในทันที หลังจากนั้นเขาก็ขี่โกลเด้นโกลเลอร์กลับบ้าน ทั้งชูหมิงและชุยหลานซียังไม่กลับมาที่บ้าน ดังนั้นหานเซินเลยใช้โอกาสนี้ทำความสะอาดซากของคางคกเพื่อเตรียมทำอาหารเย็น เขาจะทำสตูจากเนื้อคางคก เขาต้องการที่จะกินมันพร้อมกับเพื่อนใหม่ทั้งสอง พวกเขาดูแลหานเซินเป็นอย่างดี ถึงแม้หานเซินจะก่อเรื่องในตอนที่เจอกันครั้งแรกก็ตาม ยังไงมันก็แค่มอนสเตอร์ระดับโบราณ ไม่มีความจำเป็นที่หานเซินจะต้องขี้เหนียวเก็บไว้กินคนเดียวเลย หานเซินไม่ใช่พ่อครัวที่เก่ง เขาขาดความสามารถหลายอย่างในการทำอาหาร แต่เขาก็สามารถเตรียมอาหารทั่วๆไปได้ เขาใช้เวลาอยู่ครึ่งวันในการทำสตู กลิ่นหอมของมันกระจายไปทั่วบ้าน ในขณะที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ชูมิงและชุยหลานซีก็กลับมาที่บ้าน พวกเขาดูมีความสุข
อ๋อ พวกนายกลับมาแล้ว ฉันล่ามอนสเตอร์มาได้และนำมันมาทำสตูน่ะ พวกนายเข้ามาสิแล้วลองรสชาติมันดู
หานเซินส่งถ้วยที่มีสตูให้กับพวกเขา นายล่ามาได้เหรอ ฉันขอถามได้ไหมว่านายล่ามาจากที่ไหนเนี่ย ชวีลานซีถามด้วยความประหลาดใจ ขณะมองสตูที่หานเซินส่งมาให้
ฉันล่ามันมาได้จากริมแม่น้ำเกล็ดหยกน่ะ
หานเซินกำลังจะพูดมากกว่านี้แต่ถูกขัดซะก่อน
อะไรเนี่ย คางคก
ชูหมิงมองไปที่เนื้อคางคกในสตูร้อนๆ เขาวางถ้วยลงและพูด
เราจะกินคางคกกันไปทำไม พวกเราซื้อเนื้อของมอนสเตอร์โบราณกลับมาด้วย เห็นไหมนี่มันเป็นเนื้อของแพะโลหิต พวกเราได้มันมาในราคาค่อนข้างถูกน่ะ โยนคางคกนี่ทิ้งออกไปนอกหน้าต่างเลย มาเตรียมเนื้อพวกนี้แทนดีกว่านะ
พวกเขาอยู่ที่นี่มาหลายปี แต่พวกเขาทั้งสองไม่กล้าที่จะไปฆ่ามอนสเตอร์ระดับโบราณ พวกเขาเพียงแค่ซื้อเนื้อมากินเรื่อยๆ พวกเขาไม่ได้คิดว่าหานเซินจะสามารถฆ่ามอนสเตอร์ระดับโบราณได้ พวกเขาคิดว่าคางคกคงจะเป็นแค่มอนสเตอร์สามัญเท่านั้น ชูหมิงถึงได้ปฏิเสธ
สตูของฉันมัน
หานเซินอยากจะอธิบายว่านี่คือมอนสเตอร์ระดับโบราณ และก็เป็นเนื้อทั้งตัวด้วย มันให้ Geno Point มากกว่าเนื้อได้มาเพียงส่วนเดียวของพวกเขามากซะอีก แต่หลังจากที่เขาพูดไปได้ไม่กี่คำ ชูหมิงก็ส่งถ้วยคืนให้หานเซินและพูด
ไม่เป็นไรหรอกฉันเข้าใจนาย พวกเราจะกินของนายพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะ พวกเราเนี่ยไม่ได้มีโอกาสที่จะได้กินอาหารดีๆบ่อยๆนักหรอก ดังนั้นคืนนี้เรามากินเนื้อพวกนี้แทนก็แล้วกัน
หลังจากนั้นชวีหลานซีก็พูด มันคือโชคชะตาที่ทำให้พวกเราได้มาพบกันนะ ไม่บ่อยนักที่พวกเราจะได้กินอาหารดีๆ ฉันมีไวน์อยู่ขวดหนึ่งที่นำมาจาก God Sanctuary เขต2 และฉันจะเปิดมันในคืนนี้ ถือซะว่าเป็นมื้อต้อนรับนายก็แล้วกันนะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันจะเอามันไปทำอาหารก็แล้วกันนะ
หานเซินรู้สึกซาบซึ้งในคำพูดของพวกเขา ดังนั้นเขาก็เลยเก็บสตูไว้ก่อน หลังจากนั้นเขาก็เริ่มทำอาหารจากเนื้อแพะแทน เมื่ออาหารเสร็จแล้ว ชวีลานซีก็เปิดขวดไวน์ของเธอ พวกเขาทั้งสามกินเนื้อแพะร้อนๆอย่างมีความสุข พวกเขาไม่ได้สนใจ Geno Point เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะได้รับ Geno Point จากเนื้อเพียงแค่นี้ ถ้าได้สักหนึ่ง Geno Point ก็ถือว่าดวงดีมากๆแล้ว
เฮ้ซานมู่ เนื้อนี้รสชาติดีใช่ไหมล่ะ เนื้อของมอนสเตอร์ระดับโบราณเนี่ยต่างออกไปจริงๆ นายคิดอย่างนั้นไหม
ชูหมิงเริ่มที่จะมึนเมาแต่เขาก็ยังมีความสุข
อือฮึนายพูดถูกแล้วล่ะ
หานเซินพยักหน้าเห็นด้วย ตอนนี้เขาเองก็มีความสุขมากเช่นกัน เขารู้สึกยินดีที่ในตอนที่เขามาถึง God Sanctuary เขต3แล้วได้มาเจอกับคนที่เป็นมิตรทั้งสองคน นอกจากนั้นอาหารมื้อนี้ก็อร่อยมากจริงๆ
เฮ้ซานมู่ นายก็เกือบที่จะหายดีแล้วน่ะ นายจะหางานทำไหมล่ะ ถ้าถึงตอนที่เราต้องเอาของที่ปลูกได้ไปส่งให้กับสปิริตเมื่อไร นายซวยแน่ ถ้าต้นดาบน้ำหมึกไม่ได้ถูกทำลาย เราอาจจะพอช่วยนายได้บ้าง แต่ตอนนี้พวกเราทำไม่ได้แล้วล่ะ
ชูหมิงพูด ชวีลานซีพูดเสริม ใช่แล้วล่ะ เมื่อนายหายดีแล้วนะนายควรจะไปที่โคลอสเซียมนะ ที่นั่นนายน่าจะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี ต้นโลหิตมังกรคงจะไม่ออกผลในอีก10 ปี ดังนั้นอย่าเพิ่งไปหวังอะไรกับมันมากเลย
พรุ่งนี้ฉันจะลองไปที่นั่นดูก็แล้วกันนะ
หานเซินพูด หลังจากที่ได้สู้กับคางคก หานเซินก็คิดว่าไม่ควรประเมินพลังของมอนสเตอร์ที่อยู่ที่นี่ต่ำเกินไปอีก ป่าขวากหนามมันเกินกว่าที่เขาจะรับมือได้จริงๆ ดังนั้นเขายังไม่อยากเสี่ยงเข้าไปในตอนนี้ หานเซินต้องการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเมืองแสงสว่างและป่าขวากหนามให้มากกว่านี้ แต่อย่างไรก็ตามเขาก็อยากกลับไปที่สหพันธ์ดวงดาว เพื่อพูดคุยกับแม่และจีเหยียนหรันด้วย ตอนนี้เขาเริ่มที่จะคิดถึงพวกเธอแล้ว แม้พวกเขาจะมีเนื้อไม่มาก แต่มันก็เพียงพอที่จะทำให้พวกเขาอิ่มท้องและรู้สึกอบอุ่น ไวน์ก็เช่นเดียวกัน วันต่อมาหานเซินตื่นขึ้นมา เขาได้ยินเสียงที่แตกต่างออกไปจากทุกที่ เขามองออกไปข้างนอกและเห็นอัศวินที่ขี่เสือกำลังเดินเข้ามาหาชูมิงกับชุยรานซี ชายคนนี้ดวงตาสีเขียว ซึ่งหมายความว่าเขานั้นคือสปิริต นอกจากชายคนนี้แล้วก็มีมอนสเตอร์อีกหลายสิบตัว พวกมันมองมาที่พวกเขาทั้งสองคน สปิริตมองไปที่ต้นโลหิตมังกรและพูด
ดูแลมันต่อไปอย่างที่พวกเจ้าเคยทำ ถ้าพวกเจ้าปลูกมันได้สำเร็จ พวกเจ้าจะได้รับผลประโยชน์มากมาย แต่ถ้าต้นไม้ต้นนี้ตายข้าจะไม่ยกโทษให้พวกเจ้าง่ายๆแน่
ครับ ท่านอัศวินแสงสว่าง ชูมิงพูดพร้อมกับก้มหัวของเขา เขาไม่กล้าที่จะโต้แย้งอะไรที่พวกอัศวินแห่งแสงสว่างสั่งมา
นั่นน่ะเหรออัศวินแห่งแสงสว่าง
หานเซินมองดูสปิริตจากไปอย่างสงบ อีกฝ่ายเป็นแค่สปิริตระดับอัศวิน ดังนั้นไม่ยากที่หานเซินจะจัดการ หานเซินสามารถควบคุมการเจริญเติบโตของต้นโลหิตมังกรได้ตามต้องการ และเขาก็จะไม่ยอมให้สปิริตแย่งมันไปแน่ๆ
แย่แล้วสิ อัศวินแห่งแสงสว่างรู้เรื่องต้นไม้โลหิตมังกรแล้วล่ะ แบบเนี้ยความเหนื่อยยากของพวกเราก็สูญเปล่ากันหมดอ่ะ แถมถ้าต้นไม้ตาย พวกเราก็คงตายไปกับมันด้วยแน่ๆ
ชูหมิงรู้สึกแย่มากๆ ชุยหลานซีเพียงแค่ถอนหายใจออกมา เธอรู้ว่าไม่สามารถจะปกปิดเรื่องต้นไม้อัศวินแห่งแสงสว่างไปได้ตลอด แต่เธอไม่คิดว่าสปิริตจะรู้ตัวเร็วขนาดนี้
อย่างน้อยต้นไม้นี้ก็ไม่ออกผลเป็นเวลา10 ปี ดังนั้นอย่าเพิ่งกลุ้มใจไปเลย ฉันจะไปอุ่นสตูให้กับพวกนายทั้งสองคน ฉันแน่ใจนะว่าพวกนายจะรู้สึกดีขึ้นแน่หลังจากที่ได้กินอาหารเช้าน่ะ
หลังจากที่ปลอบใจพวกเขาทั้งสองและอุ่นสตูเสร็จแล้ว หานเซินก็เอาสตูออกมาให้พวกเขา
ฉันไม่มีอารมณ์จะกินอาหารแล้ว ฉันจะไปที่สวนแล้วล่ะ
ชูหมิงโบกมือและเดินออกไปข้างนอก
หลานซี เธอจะลองสักหน่อยไหม
หานเซินถามขณะที่ส่งถ้วยให้เธอ นายเพิ่งจะมาถึงที่นี่ แถมนายก็ยังไม่ได้เริ่มเก็บ Geno Point เลย ฉันเก็บ Geno Point ระดับสามัญจนเต็มแล้วล่ะ ดังนั้นนายกินมันเถอะ ฉันมั่นใจว่ามันจะต้องเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้นายได้แน่ๆ เธอพูดและดันถ้วยกลับคืนมา จบไปแล้วนะคะกับตอนนี้สรุปก็ไม่มีใครได้กินสตูคางคกกันเลยสักคนนะคะ เพราะว่าคิดว่าเป็นเนื้อ monster ระดับสามัญนั่นเองนะคะ ยังไงก็จบกันไปแล้วกับตอนนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะสำหรับทุกการติดตามเลย ยังไงผู้ติดตามใหม่นะคะ ก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจมิ้นจังกะละมังหม้อนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ